จะอิ่มท้องทั้งทีก็ทำให้โลกน่าอยู่ขึ้นดีกว่าไหม ตอนนี้นะคะฟองอยู่ที่งาน SX Food Festival 2025 โซนนี้นะคะถือได้ว่าเป็นหนึ่งในโซนไฮไลท์ของงาน SX เลยก็ว่าได้ค่ะ เมื่อกี้ฟองแอบไปเดินเล่นแป๊บเดียวแต่ว่าตาลายมากเพราะว่าของกินเยอะมากเลือกไม่ถูกเลย เดี๋ยววันนี้ฟองจะพาเพื่อนๆไปดูกันค่ะว่าอาหารกับความยั่งยืนเนี่ยเกี่ยวข้องกันยังไง แล้ววันนี้ฟองจะไปกินอะไรบ้าง ตามมาดูกันเลยค่ะ ชีวิตเราก็ต้องพึ่ง Google Map ในการเดินทาง แต่ว่ามา Food Fest ทั้งทีของกินเยอะมาก ขอแอบไปดู map ก่อนดีกว่า ต้อง plan ก่อนว่าเราจะกินอะไรบ้าง แต่ว่าเอาจริงๆ ฟองว่ากินคนเดียววันนี้คือดูจากของกินแล้วร้านอาหารแล้ว น่าจะกินคนเดียวไม่ไหว ขอเปิดตัวเด็กๆ มากินเป็นเพื่อนหน่อย เด็กๆ มานี่แล้ว แนะนำตัวหน่อยค่ะ
นัดค่ะ เป็น content creator ของอมรินทร์ออนไลน์แหละ
พิมพ์ค่ะ เป็นครีเอทีฟค่ะ
วันนี้อยากกินอะไรคะเด็ก
อยากกินขนมแบบชื่นใจชื่นใจนิดนึง
อยากกินขนมเกาหลี
ๆ น้องๆ รู้หรือเปล่าว่าปีนี้เนี่ยเขาแบบไม่ว่าจะสัญชาติไหนคือมีหมดเลยที่นี่มีตั้ง 6 สัญชาติด้วยกัน คืออยากกินเกาหลีมีอยากกินญี่ปุ่นมีหรือจะยุโรปหรือจะไทยหรือจะอินเดียมีหมดเลยที่นี่ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันไหม
ได้
ขอ plan ก่อนเราจะเริ่มต้นจากไหนดี ปีนี้พิเศษมาก ๆ ค่ะ เพราะว่าเขามาในธีม World Food Collaboration มีร้านค้ามากกว่า 163 ร้านค้า แบ่งเป็น 6 โซนย่อยได้แก่ โซนอาหารไทย อาหารญี่ปุ่น อาหารเกาหลี อาหารอินเดีย อาหารจีน ไปจนถึงโซนอาหารยุโรป แถมยังได้มีการจำลองแลนด์มาร์คสุดฮิตทั่วทุกมุมโลกเอามาไว้ที่นี่ค่ะ แล้ววันนี้เราจะกินอะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิ มันเยอะเกินอ่ะ เลือกไม่ถูกเลยอ่ะ
จริง
อาหารยังไม่เห็นแต่หนุ่มจีนหนุ่มเกาหลีเห็นอยู่
ไม่เห็น
อ๋อไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็นไปดูกัน
ไปค่ะ
ส่วนใครนะคะที่เป็นแฟนคลับเชฟชื่อดัง งานนี้เขาขนทัพมาทั้ง MasterChef, Top Chef, Iron Chef และ Hell's Kitchen Thailand กันเลยค่ะ แต่เอ๊ะ อาหารกับความยั่งยืนมันเกี่ยวข้องกันยังไง เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับเชฟกันดีกว่าค่ะ อยากรู้ค่ะเชฟว่าอาหารกับความยั่งยืนอ่ะมันเกี่ยวข้องกันยังไงอะคะ
เออผมว่าอาหารมันตอนนี้ไงเทรนด์มันก็มาแล้วคือเรื่อง longevity เรื่อง sustainability หรือว่าความยั่งยืนความแบบมองการไกลมอง long term ไปเรื่อยๆสำหรับผมแล้วถ้าในฐานะเชฟในฐานะคนทำร้านอาหารสิ่งนี้ที่ทำให้อาหารยั่งยืนที่สุดสำหรับผมคือเรื่องของการจัดการ food waste
อืม
ฉะนั้นครัวผมเนี่ยจะไม่เคยทิ้งพวกเปลือกหัวหอมเปลือกแครอทหรือว่าแบบเปลือกกุ้งหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ทิ้งแล้วก็เวลาเราดีไซน์เมนูอะเราต้องดีไซน์ portion control ให้แบบมันกำลังดีให้ลูกค้ากินแล้วไม่เหลือ
เวลาเราคิดว่าเอ้ยเราจะทำให้อาหารยั่งยืนยังไงเนี่ยลด food waste เอานี่ไปทำซอส เอาเปลือกแครอทมาต้มซุป เอาซุปมาทำอันนี้ต่อขายเห็ดที่เหลือเราเอามาปั่นทำเป็น duxelles พอได้เห็ดผัดก็เอามาทำอย่างอื่นต่อได้ มันแบบ
มันได้เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ทำให้ร้านมีกำไรเยอะขึ้นด้วย
ปัจจุบันผู้บริโภคนี่ใส่ใจในเรื่องความยั่งยืนมากขึ้นไหมคะเชฟ
สำหรับผมเท่าที่เจอมาทั้งหมดนะครับ ทุกวันเนี้ยโลกของเราหรือผู้คนเนี่ยมักจะเริ่มหันมามองถึงจุดนี้มากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้วัสดุที่รีไซเคิลนะครับผม การทานอาหารที่มาจากแหล่งชุมชนต่างๆ เพื่อให้เกิดการขนส่งที่ทำลายธรรมชาติได้น้อยที่สุดอะครับ เป็นเหมือนกับว่าเกษตรกรยั่งยืนมากขึ้น
ค่ะ จริงๆ ความยั่งยืนมันก็มีราคาที่ต้องจ่ายหลาย ๆ ร้านอาหารเนี่ย พอมีเรื่องความ sustainability ราคามันแพงขึ้นกว่าที่ import มาจากต่างประเทศ ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นนะคะเชฟ
ง่ายๆเลยครับผม อย่าลืมว่าพลาสติกก็ถูกกระดาษแพง ง่ายๆ กระดาษตัดต้นไม้ ย่อยสลายได้ แล้วก็ยั่งยืนที่สุดแล้ว แต่พอมาเป็นพลาสติกอยู่กับเราไปเป็นไม่รู้กี่ปี ก็ย่อยสลายไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องสร้างเครื่องจักรมาใหม่เครื่องหนึ่งที่จะต้องทำกระดาษ ให้มันเป็นจานอาหาร มันก็ต้องแพงขึ้น แค่คิดภาพก็แพงขึ้นแล้วเป็นแค่ช่วงแรกที่ทุกอย่างจะแพงขึ้น
ค่ะ
แต่พอผ่านช่วงนี้ไปได้ปุ๊บ มันจะอยู่ในช่วงเข้าตัวลงตัว
อืม
พอเข้าอยู่ในช่วงลงตัวปุ๊บทุกอย่างจะเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
แต่ในที่สุดแล้ว พอเราเข้าใจกับมัน พอเราทุกคนในโลกใบนี้ในประเทศใบนี้ใช้เหมือนกันทุกคน มันก็จะอยู่ทรงแล้วก็
อืม
ทุกคนก็เข้าใจกันเองครับผม
นอกจากนี้นะคะ SX Food Festival เนี่ยก็ยังได้มีการโชว์นวัตกรรมสุดล้ำถึง 10 โซนด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น Prebiotic โซนเกษตรแม่นยำ โปรตีนจากอากาศ การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำอย่างยั่งยืน ภาชนะกินได้ อาหาร upcycle superfood พืชทนแล้ง ไปจนถึงเกษตรแนวตั้งและเกษตรในร่มค่ะ มาเด็กๆ มาดูวันนี้กันดีกว่า
ไหนคะ
Upcycle Food Product
มันคืออะไรคะพี่ฟอง
นี่ แก้วทำจากกากกาแฟ
โอ้
อันนี้ใยมะพร้าว
ดมนี้มีกลิ่นปะ
ไม่มีกลิ่นเลย
เฮ้ยเลิศมาก
เออใช่ แล้วดูแข็งแรงเนาะแล้วประเด็นคือสวยด้วยไงใช่ไหม
ไหมข้าวโพด100%
จริงเหรอ
หุยก็คือเขาแบบ food waste 0%ไม่มีขยะ
โอ้ดีมาก
นำทุกอย่างมาใช้ได้
เอาจริงๆ พี่ว่าแบบผลิตภัณฑ์ตอนเนี้ยที่มันเป็นความยั่งยืน คือดีไซน์สวยมาก คือได้ความเก๋จริงๆอะทุกคนเมื่อกี้คือแบบเอาจริงๆ เดินไปเดินมาครั้งเนี้ยเขาจัดใหญ่จริงๆ และร้านค้าเยอะมากคือฟองค่อนข้างลายตาแม้ว่าจะ plan มาแล้ว ตอนนี้ก็เลยขออนุญาตมานั่งพักก่อนเพราะว่าเหนื่อยมากแล้วก็หลงทางกับเด็กๆแล้วเนี่ย
หนุ่มเกาหลีมาเสิร์ฟแล้วค่ะ
อ้าว คือเหมือนปล่อยซีนเมื่อกี้พี่เพิ่งบอกว่าแบบขอนั่งพักแล้วอยู่ดีพวกเธอก็โผล่มา
จริงเหรออุ๊ยคนหิวก็ต้องได้กินอะไรอร่อย
ไหนมีอะไรบ้างคะอันนี้ฝั่งไหน
อันนี้มีฝั่งยุโรปค่ะมี sausage กับเฟรนช์ฟราย
ฝั่งยุโรป
ใช่ของหนูเป็นเกาหลีหนุ่มตีที่จริงใจมีต๊อกบกกีกับออมู
ก็คือมีตอกโบกีกับ ออมุกก็คือไม่ว่าเราจะกินอะไรก็สามารถมากินได้เลยที่นี่ไหนขอประเดิมก่อนเลยค่ะ
ใช่
ลองอะไรก่อนดีคะ
รับอะไรดีคะ
ก็ต้องโอป้า
อยากไปฝั่งไหน
ตอนนี้ก็คืออิ่มเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าน้องพิมพ์กับน้องนัทจะแยกขยะถูกไหม เดี๋ยวพี่จะบอกเขาว่าห้ามบอกเราโอเคป่ะ
มันยากไหมคะเนี่ย
ก็ต้องไปดูมา เพราะว่าใน SX คือเขาก็จะมีโซนแยกขยะอย่างนี้เหมือนกัน ก็คือถ้าใครกินแล้วไม่แน่ใจว่าสิ่งไหนยังไงก็จะมีคนคอยบอกเราแต่พี่จะไม่บอกเราสองคนอันดับแรกก็คือต้องเทน้ำก่อนนะคะ ก็คือถ้าใครมีเศษอาหารสิ่งที่ดีที่สุดในการทิ้งขยะก็คือต้องแยกขยะก่อนใช่ไหมคะ เศษอาหารต่างๆมา ตาเราแล้วค่ะ
ตาเรามีเศษอาหาร
เยอะมาก
เยอะด้วยเพราะฉะนั้นต้องเทเศษอาหารก่อน
โอเค
ตรงนี้
เทเศษอาหาร
ตรงนี้
มา
เทแบบนี้ โอเค แล้วก็มีขวดพลาสติก นี่เรียบร้อยอุ๊ยทิชชู่ต้องเป็นขยะทั่วไป
ทิชชู่
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงคะเด็กๆยากไหมในการแยกขยะ
ไม่ยาก ไม่ได้ยากขนาดนั้น
ไม่ได้ยากขนาดนั้น แล้วถ้าไม่ถามเขาเนี่ยเราจะทำได้ไหม
เราอ่านเราดูสีเอา
คิดว่าถ้าอ่านน่าจะทำได้
อ๋อ
แต่ว่าถามเพื่อความมั่นใจดีกว่า
ใช่
เพื่อความมั่นใจแล้วกลับไปบ้านหลังจากงาน
<laughs>
SX จะกลับไปแยกขยะไหม
แยก
จริงเหรอ
แต่ว่าที่บ้านหนูแยกอยู่แล้วย่าหนูชอบแยก
จริงไหม อ๋อจริงเหรอ
เวลาจะทิ้งเศษอาหารเราก็ต้องเทเศษอาหารออก่ก่อนอยู่แล้วพี่ฟอง
ขวดแยก ใช
เก่งมากค่ะ